ก็สวัสดีทุกท่านนะผมเราจะมา unbox Perfect ระฟ้ากันนะครับในวันนี้นะฮะโดยที่เราจะมีพี่ป่านนะผมจากลุงเล่นการ์ดโปเกมอนแบ็กสมิธนะครับผมมาคอยอธิบายการ์ดแล้วก็แนะนำนะครับผมว่าใบไหนน่าสนใจไม่สนใจยังไงเชิญพี่ป่านเลยครับผม
แต่บล็อกนี้นะครับผมเด่นๆเลยเนี่ยจะมีพวกของใช้กับ support นะครับผมอย่างที่บานะนะครับที่เป็นตัวที่ดีแล้วก็เป็นที่ต้องการในตลาดครับผม
ครับ
แล้วก็ตัวที่เด่นอีกตัวหนึ่งจะเป็นซุยคุนแล้วก็เจ้าตัวหน้ากล่องคือตัวมังกรตึกก็สามารถทำ deck ได้หลากหลายครับ
ครับครับหลังจากนี้เมื่อไม่การเสียเวลานะครับผมผมจะทำการตัดซองให้เรียบร้อยแล้วก็จะมา unbox พร้อมทุกท่านนะครับผมเจอกัน ครับก็กลับมานะครับผมโอ้เอาแสงมาก่อนโอเคมานะครับผมเราได้ทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อไม่การเสียเวลา นะครับหลังจากนี้ก็ unbox กันรัวๆนะฮะ ครับ <coughs> โอ้มีมี twin ฮะ
นะครับมีเอเนจี
โอ้ ทวินเอเนจีด้วยเหรอครับเนี่ยบล็อกเนี้ย
เออรีมาเฉยเลยครับเอ้ยเดี๋ยวดำเฮ้ย
เออต้องมีเอเนจีพิเศษให้เอามาแล้วครับซุยคุณใบแรกได้ใช้งาน
สองอาร์ครับผมมาแล้ว นะครับสำหรับ สอง อาร์ นี้ถือว่ามีราคานะครับ
มังกรตึกนะครับ
อยู่บล็อกมันเขียวอ่าอยู่บล็อกนี้ก็โอเค
ไม่แม่
อ่าใช่ครับอยู่บล็อกนี้ครับ
ใช่ซุยคุณอยู่บล็อกนี้ครับ
เออถือว่าโอเคอยู่
อืม ก็
เนี่ย ถ้าไม่ใช้มาบอกพี่นะเดี๋ยวซื้อต่อทำเด็กซื้อคุณอยู่
<laughs> ครับก็เป็นใบที่ค่อนข้างมีราคานะครับผมสำหรับบล็อกนี้นะฮะ น่าจะหาซื้อก็ได้
เออก็เห็นคนเริ่มโพสต์แล้วนะ
นะครับอันนี้ก็มีถ้วยนะครับไปเรียง top ได้นะครับ ก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ โอ้ เอส อาร์ ครับผม
โอ้
โอ้หนักหนักข้อผมบอกเลย
อ้าวมา ออกแล้วครับผม
อ่ะ
เอส อาร์ ครับน้องฝุ่นนะครับผ้ม
โอ ยแล้วมาเป็น สอง อาร์ แบบใบ แย่งี้ราคาหนักข้อมากโอ้โหมาอีกแล้วอ่ะครั้งก่อนผมก็เปิดได้อ่ะเปิดได้อีกอ่ะ โอ้ ครับไม่มีอะไรนะฮะซองนี้ไปต่อเลย ไปรัวเลยแล้วกันนะฮะน่าจะโอ้โหแล้วมาแบบแพ็คคู่นะฮะสำหรับ ดัดดัดนะครับผม สาม อาร์
โอ้ V V Max ออกรัวๆนะครับสามซองสี่ซองนี้ออก เหมือนโกรธกัน
ปกตินี่เทแล้วใช่ไหมเทเทซองทิ้งแล้ว
ไปข้างบนหน่อยก็ได้อย่าง
<laughs> นะครับผม โอ้โหหนักหนักข้อ
อ่าทีนี้เหลือมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้เป็นของทองเพิ่มเติมหรือเปล่าจะได้มังกรตึกเพิ่มไหม
ครับ ครับผม
มันต้องต้องลุ้นให้ถึงที่สุดอะผมว่า เอช อาร์
เออ
อืมว่าต้องแถม เอส อาร์ อีกหนึ่งใบนะฮะ
อ่าจะรอคุณอยู่นะครับผมนี่น้องฟักทองนะครับ นี้
โอ้ไฟเออร์
ไอไฟเยอร์นะครับผมไฟเยอร์นี้ก็ชาร์จจีมืดได้
นะครับ ครับ ไปต่อนะฮะ
อ่าเล่นเล่น deck โซลาโซโลอาร์ก็ช่วยได้เยอะครับผมถ้าหาจีขึ้นมือได้นะ
ครับแล้วก็เป็นมดคัมภีร์
มอนคัมภีร์มังกรจู่โจมครั้งเดียว
ครับผม
มัน
เขามีเงินเขามีเงินน้ำหอมนะครับผมอันนี้กล่องนี้ที่ดีอีกอย่างคือมีน้ำหอมนะครับผมค่อนข้างมีราคานะครับ
นะครับ ลูกันลูกันนะครับผมสองอาร์อีกหนึ่งใบนะครับผมก็ตอนนี้จะมีระดับพิเศษนะครับผม
เฮ้ย อ่าดูการดูกันมา บีมาสามแล้วนะครับผม เอส อาร์ ไม่นับก็น่าจะได้ B อีกสักสามตัวครับ
อ่าใช่แล้วครับผม ก็ถ้าหากว่าเกอร์เลตนะฮะ
เออ
ช็อตนี้ Copycat นะฮะ
นี่ Res Rescue Carry ครับ Rescue Carry เมื่อกี้
อ่าใช่ครับผมแต่แป๊บนึงฮะอ่า
เออของดีครับผมเอาไว้ชุบมอนขึ้นมือได้นะครับเลือดไม่เกินเก้าสิบ
ใช่ครับ ใบใช้งานสำหรับ Single Prize แล้วก็ Twin นะครับผมตะกี้น่าจะบล็อกละสองใบนะครับ เท่าที่ดูจากเกรดแล้ว
ปึ๊บทำมังกรครับผมอ่าทำมังกรครับช่วยฮิวธาตุเหล็กได้ทุกตัวตัวละสามสิบนะครับ
อ่า Stadium ฮะ อ่า ครับผม เป็น
ปึ๊บ Rescue Carry หนึ่งใบ
อ่า ของใช้งานมารัวๆนะฮะช่วงนี้สำหรับการแข่งนี่ใช้ได้แค่เลือกได้บล็อกใดบล็อกหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับต้องชุดใดชุดหนึ่งครับผม
อ๋อโอเคครับ นะฉะนั้นผมว่าบล็อกนี้ก็ดูดีนะฮะสำหรับการ draft
ปึ๊บฮาสเบลนี่ครับลุงนี่ลุงป้าป้าครับผมตัวนี้ของดีครับผมลงมาปุ๊บสามารถ
อ๋ อ
buff damage ให้ตัวข้างหน้าหนึ่งร้อยนะครับผมโดยเฉพาะซุยคุนจากปกติตีสูงสุดสองร้อยยี่สิบเป็นสามร้อยยี่สิบวัน วี แม็ก ทีเดียวตายได้นะครับ
ใช่ครับ แต่ว่าจะ buff เฉพาะ
โหโหดจัด
basic นะฮะ
แต่ก็เดียวใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใช่แต่ว่าเราสามารถใช้อ่าตาข่ายจับคืนได้นะครับผมตาข่ายตัดขึ้นไปลงคืนต่อไปได้อยู่
ครับผม มาเป็นอ่ะโอ้โห
โอ้
มาเป็นฝูงฮะ
อ่าคุณใหญ่คุณเล็กครับไปอยู่ด้วยกันเลย
โอ้โห รัก รักเกิน รักเกินผมบอกเลย
<laughs>
นะฮะ
ใครๆก็รักน้องคน
โอ้โห ช็อตนี้นะ
มังกรตึกมีไหนครับมันยังไม่เห็นมังกรตึกเลยมีแม็กออกได้อีกหนึ่งตัว
เจ็บแสบเจ็บปวดนะฮะ แล้วก็คิวเรม
อ่าคิวเลมไปก่อนนะครับคิวเลมธาตุน้ำนะครับผม
ปกติจะมาเล่นกับคาแม็กนะครับ
เออคนตะตีแรงตามจำนวนจี้น้ำนะครับ
ครับ
ที่ที่ถอดทิ้งใช่ไหมตีแล้วดิจี้น้ำ
ใช่ครับตามที่น้ำที่ถอดทิ้งเล่นกับคาแม็กแล้วใช้ Recycle Energy วนเอานะครับผม
ใช่หรือว่าใช้การเตรียมใจของเอ็นก็ได้นะครับผมเปิด top deck โชว์เลย
อ่าครับถ้วยนะฮะ แล้วคิวเทลิส
มีคิวทาริสครับผมคิวทาริสอ่าเอาไว้
ครับผม
search support ขึ้นบนกองได้แล้วก็ใช้ซุยคุณจั่วขึ้นมาทันที
ค่อนข้าง combo นะครับผม ตอนนี้ support ก็จะไม่ขาดมือ
มีแม็กอีกตัวยังไม่ออกนะครับ
เอาจนหยดสุดท้ายนะฮะ
เหลือสามซอง
ไปครับผม
นี่เปล่านี่หรือเปล่านี่หรือเปล่ามังกรตึกครับผมแล้วตึกบีมาไหม
ฮึบ เอ อ
<laughs> อันนี้แหละประเด็น
ครับ อย่าง อย่างน้อยอย่างน้อยได้หน้ากล่องนะฮะ
ตึกบีมาหรือไม่
โอเคอยู่นะฮะ
ปึ๊บปึ๊บ
ฮึบโอ
ปึ๊บ
้
เรียบร้อยไม่
นอยเวิร์นนะฮะ
ออนบานนะครับผมออนบาน
อ่า
อันนี้ใช้กระเด็กยาลากามิได้นะครับผมติดหนึ่งจีตียี่สิบทุกทางสนาม
ก็
เรียบร้อยครับผมเครื่องหอม
น้ำหอมครับผม ครับประมาณนี้
ไปซองสุด โอ้แล้วเหรอครับซองอันนั้นไม่ใช่ซองใช่ไหมนั่นซองเปล่า
ไม่ใช่ครับอันนี้อันนี้หมดแล้ว
เรียบร้อยมังกรตึกออกแต่วีไม่ครับผมวีไม่ออก
ครับเอานับรวมๆแล้วค่อนข้างที่จะเน่านะฮะถึงแม้มังกรตึกก็เอาจริงๆแล้ววีจะไปใช้ตัวเก่าก็เถอะแต่ว่าอยากสะสมตัวใหม่เหมือนกัน
อืม เอออันนั้นเรื่องธรรมดา
นะฮะ ครับ
ดูมังกรเขียวดีกว่าเราสั่งเวยอันนี้ไปแล้ว
เออช็อตนี้คิดว่าล้างซวยนะฮะคิดว่า
เออ เราสั่งเวยเกลือไปแล้วเราต้องได้อะไรที่มันดีกว่านี้
ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับสามารถกดดูคลิปต่อไปได้เลยครับผมสวัสดีครับ